สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมก็เราจะพาท่านผู้ชมมาดูหลัก 10 ล่างในสูตรนี้เนาะก็เป็นสูตรเดิมที่เราก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันทุกงวดเนาะ10 ล่างในสูตรนี้สถิติก็ทั้งหมด13 งวดเนาะ13 งวดก็มีหลุดแค่ 1 งวดก็คืองวดนี้ หลังจากที่หลุดไป1งวดก็เข้าต่อมาอีก 1 2 3 4 4 งวดเนาะท่านผู้ชมก็ในงวดล่าสุดวันที่ 1 มีนาคมนี้ก็ออกอยู่ที่ 7 9 สำหรับหลัก 10 ล่างของเรางวดที่ 13 เราให้ที่ 2 3 5 7 0 เลข 7 ของเราตรงนี้ท่านผู้ชมก็เข้าที่หลัก 10ก็เข้าต่อเป็นงวดที่ 5 หลังจากที่หลุดในงวดนี้เนาะก็มาดูกันอีกในงวดวันที่ 16 มีนา 2567 เนาะท่านผู้ชมว่าจะได้เป็นเลขอะไร แล้วก็จะไปที่งวดที่ 14 เนาะงวดที่ 14 สำหรับหลัก 10 ล่างสูตรนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูสูตรคิดคำนวณก็มาดูคำเตือนของทางช่องเนาะคำเตือนตัวเลขที่ได้ เป็นแค่เพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สำหรับคำเตือนของทางช่องเราก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมเนาะว่าเป็นแค่เพียงแนวทางที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น แล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดสำหรับสูตรวิธีคิดคำนวณท่านผู้ชม นี่เลย ก็เดี๋ยวซูมใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ตำแหน่งที่เราจะใช้ตำแหน่งหลักแสน บวกด้วยหลักร้อยบน บวกกันได้เท่าไหร่ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่ 1 ได้ผลลัพธ์ตัวที่ 1 แล้วก็จะบวกค่าคงที่อีก 1 1 ครั้ง 2 2 ครั้ง แล้วก็ 3 อีก 1 ครั้งสำหรับหลัก 10 ล่างในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ทั้งหมด 5 ตัวเนาะก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมของทางช่องเราเดี๋ยวเรามาทำกันเลย7 บวก 2 ก็ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 ผลรางวัลงวดถัดมาออก44เลข4ของเราก็เข้าที่หลักสิบล่างตรงนี้ ก็เข้าไปเป็นงวดที่1ต่อมา9บวก4ได้13ก็จะเป็น3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11 2ตัวล่างในงวดถัดมาออก63เลข6ตรงนี้ก็เข้าที่หลักสิบล่างเป็นงวดที่2ต่อมางวดนี้7บวก9เป็น16ก็เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11 1บวก3เป็น4งวดถัดมาออก14ล่าง เลข1ก็เข้าที่หลักสิบล่างตรงนี้เป็นงวดที่3ต่อมา5บวก9เป็น14ก็เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น12ผลรางวัลในงวดถัดมาออก91เลข9ตรงนี้ก็เข้าที่หลักสิบล่าง ต่อมา2บวก0ได้2 2บวก1ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้0งวดถัดมาออก85งวดนี้ก็หลุดไปท่านผู้ชมเพราะว่าหลักสิบเป็นเลข8แต่ว่าในสูตรของเราเป็นเลข5แต่มาดันเข้าที่หลักหน่วยตรงนี้ก็หลุดไป1งวดต่อมา3บวก7ได้10ก็เท่ากับ0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8ผลรางวัลถัดมาออก89ล่าง เลข8ตรงนี้ก็เข้าที่หลักสิบล่าง ต่อมา6บวก5ได้11ก็เป็น1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9ผล2ตัวล่างนึกว่าถัดมาออก61เลข6ตรงนี้ก็เข้าที่หลักสิบล่าง ต่อมา1บวก9ก็ได้10เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8ผลรางวัลในงวดถัดมาออก09ล่าง เลข0ตรงนี้ก็เข้าที่หลัก10ล่าง ต่อมาในงวดนี้6บวก0ได้6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11 1บวก3ได้4ผลรางวัลในงวดถัดมาออก4 3ล่าง เลข4ตรงนี้ก็เข้าที่หลัก10ล่าง ต่อมา9 9บวก3เป็น12ก็เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10ก็ได้0ผลรางวัลในงวดถัดมาท่านผู้ชมออกที่7 9เลข7ตรงนี้ก็เข้าที่หลัก10ล่าง ต่อมาก็มาดูในงวดวันที่16มีนาคม2567เนาะว่าจะได้เป็นเลขอะไร2บวก6ได้8ก็จะเป็น8บวก1ได้9 9บวก2ได้11 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6เดี๋ยวลองบวกกันอีกทีหนึ่งเนาะ2บวก6ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้11ก็จะเป็น1 1บวก2ได้3 3บวก6 3บวก3ก็ได้6ก็จะได้เลขเด่นหลัก10ล่างที่8 9 1 3 6ในงวดนี้16มีนา8 9 1 3 6ก็16มีนาเด่น5ตัวหลัก10ล่างทำก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดก็สำหรับสูตรนี้ก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ